สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซีดนะครับวันนี้มาชวนทำเมนูข้าวผัดไข่ใส่ข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำยังไงให้อร่อยนะครับขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ทำการซอยหอมแดงใส่ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะก็จะหอมกลิ่นหอมแดงแล้วนะครับ นี่ เพื่อนๆทำตามไปเลยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟองวันนี้ใช้ไข่ไก่2ฟองนะครับ เราก็รอให้ไข่เซ็ตตัวสุกสักครู่หนึ่งนะครับ นี่แล้วก็เอาตะหลิวเนี่ยเกลี่ยๆให้ไข่กระจายตัวออกไปนะครับ จากนั้นเมื่อไข่เริ่มเซ็ตตัวนะครับเราก็กลับด้านไข่นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็ใจเย็นๆนะอยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆโอเคครับตอนนี้ไข่ก็เซ็ตตัวสุกแล้วเราก็ทำการใส่ข้าวโพดลงไป อันนี้เป็นข้าวโพดที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆทำการผัดคลุกเคล้าไปกับไข่เลยครับการใส่ข้าวโพดลงไปก่อนเนี่ยจะทำให้ข้าวโพดนะ หอมนะครับเพราะว่าข้าวโพดเนี่ยเมื่อโดนความร้อนของกระทะใช่ไหมมันก็จะมีความมีกลิ่นไหม้ๆบวกกับไข่ที่มีกลิ่นไหม้ๆแต่ว่าไม่ใช่ไหม้จนดำนะครับเป็นกลิ่นไหม้นะครับมันก็จะทำให้หอมนะครับ จากนั้นก็ใส่ข้าวสวยลงไปตามด้วยซอสปรุงรสนะครับแล้วก็ผงปรุงรสน้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นนะครับเพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าวผัดของเรา จากนั้นทำการผัดคลุกเคล้าส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากันนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปเลย จะบอกว่าเมนูนี้นะครับทำง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่ประหยัดด้วยข้าวโพดฝักหนึ่งเนี่ยสามารถผัดได้หลายที่เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้หมี่ซีดใช้ไปแค่เศษ1/4ของฝักเท่านั้นเอง โอเคครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปนะครับแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่โหมีความหอมกลิ่นไหม้ของกระทะนะครับแล้วก็ความหอมจากพริกไทยต้นหอมหอมแดงนะครับแล้วก็มีความหอมของข้าวโพดด้วยอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตักเสิร์ฟใส่จานนะครับกระทะนี้ได้2ที่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเป็นเมนูที่อร่อยประหยัดแล้วก็ทำง่ายด้วยยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ลองเอาไปทำตามดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่องมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับรับรองว่ามีเมนูเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆอีกแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนแล้วสวัสดีครับ